สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับผม วันนี้มีของเล่นมากมายเลย นี่มาเดี๋ยวเราเปิดตัวแรกก่อนเลย ช้างนะครับผม มา อ้าวสงสัยถ่านจะหมดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ นี่ เลย ตัวต่อไป ไทรเซราทอปนะครับผมตัวนี้นี่มีไฟด้วยนะครับ นี่ราคาไม่แพงนะครับ แพงนะต่อมานะครับผมอ้าวช้างมาแล้วครับผม นี่ นี่ สวยมากครับตัวนี้ ดู สั่นหางได้ด้วยต่อไปครับผมเปิดช้างตัวเล็กนะครับ นี่มีไฟด้วยครับ โอเคมาต่อมานะครับชิ้นต่อไปกันเลย นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นวัวเต้นได้นี่นะครับ นี่ โอเค ต่อมานะครับอันนี้ให้มันเต้นตรงนี้ นี่ไทรเซราทอปสีเหลือง ว้าว นี่เลย ต่อมานะครับผมเป็น หมู พริกหมูนี่นะครับนี่ ตึ๊ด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 มีไฟด้วยนะครับตอนนี้ หมูมีไฟด้วย ต่อไปจะเป็น dog หมา เดี๋ยวดูฮะมาเปิดตรงไหนนี่ นี่อ๋อเนาะ เอาเรื่องนะครับผมมาวิ่งกับหมู นี่ นี่ โอ้คึกคักเลยโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับต่อไปเป็นคลิปไดโนเสาร์บ๊ายบาย